ดูดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีกันย์ ราศีแห่งการรับใช้และแบกภาระของคนอื่น ความเฉลียวฉลาด ความสามารถ ความคล่องแคล่ว เป็นนักอุดมคติ ความมีพิธีรีตอง พิถีพิถัน เหมาะที่จะเป็นนักเขียนนักประพันธ์ นักแต่งเพลง นักโต้วาที นักประชาสัมพันธ์ นักหนังสือพิมพ์ ผู้แทนราษฎรก็เป็นได้ นักบัญชีนะครับ อุปนิสัยใจคอของชาวราศีกันย์ โดยทั่วไปมักจะมีอุปนิสัยใจคอที่คล้ายคลึงกัน กล่าวคือเป็นผู้ที่มีจิตใจร่าเริง สนุกสนานเฮฮา พูดจาตลกโปกฮาไปเรื่อย มองดูชีวิตสดใสราบรื่นดีแท้ มองโลกในแง่ดีไปหมด บางทีก็พูดในเรื่องสองแง่สองง่ามไปเรื่อย ลงท้ายด้วยสิ่งที่เกี่ยวกับของที่ไม่สมควรจะพูดเอาก็มี แต่ก็ไม่ควรพูดออกมาตรงๆเท่านั้นเอง ชาวราศีกันย์อาจจะรู้ว่าตัวเองไม่ค่อยจะสมหวังเช่นกับราศีอื่นๆ จึงทำตัวให้ดูสนุกสนานเข้าไว้ ส่วนในความรู้สึกที่แท้จริงนั้น ยังมีความน้อยเนื้อต่ำใจอยู่บ้าง คิดว่าตนเองเป็นผู้ที่อาภัพอับโชค ไม่มีอะไรโดดเด่นดังเหมือนอย่างคนอื่น จึงได้ทำตนร่าเริงแจ่มใสนะครับ รูปลักษณ์ของชาวราศีกันย์ ราศีกันย์รูปร่างลักษณะสมตัว ไม่สูงไม่ใหญ่อะไร แต่สีผิวจะต้องเป็นสีผิวดำแดง กล่าวคือมีผิวสองสี จะเป็นลักษณะของผู้ที่เกิดในราศีนี้ ถูกต้องถูกโฉลกดี กิริยาอาการ การเดิน การเหิน นับว่ามีความหล่อความเท่อยู่ในตัว ไม่แพ้ชาวราศีอื่น หูตามองเพศตรงข้ามด้วยความหมายกรุ้มกริ่มเจ้าชู้ ท่าทางจึงต้องวางมาดวางตัวให้ดูดีเสมอ การแต่งเนื้อแต่งตัวจะต้องแต่งตัวให้ดูดี เพราะความเจ้าชู้สอนเอาไว้จะต้องไม่หมองเศร้าหรือว่าซอมซ่อ ท่าทางคล่องแคล่วว่องไวดี การเหินการเดินจึงค่อนข้างรวดเร็วกว่าคนทั่วไป แต่ถ้าเป็นเพศหญิงจะเฉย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 เรื่อยเรื่อยรูปร่างอาจจะไม่สวยอะไรแต่ก็มีเสน่ห์ในตัวเองนะครับ ความรักและคู่ครอง ชาวราศีกันนี้พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า ชอบเสาะแสวงหาและหมกมุ่นในเรื่องของกามารมณ์เสมอ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องทางเพศถือว่าสำคัญมากๆ เป็นเรื่องใหญ่สำหรับชีวิต โดยเฉพาะเพศชาย สายตาจะมองเพศตรงข้าม โดยความรู้สึกนึกคิดลึกๆ คิดไกลๆ คิดเพ้อฝัน ใช้มโนภาพคุ้นคิดไปต่างๆนานา รูปร่างแบบนี้จะต้องเป็นแบบนั้น หุ่นแบบนี้จะต้องเป็นแบบนี้ ถ้าอย่างนั้นความคิดเช่นนี้ไปเรื่อย เมื่อพบเจอเพศตรงข้ามที่ถูกใจ ถูกต้องต้องตาต้องสเปค ไม่ทราบว่าจะเพราะอะไร จึงชอบแต่เรื่องทำนองแบบนี้ สำหรับเพศหญิงก็เหมือนกัน ความรักและคู่ครองของท่านก็จะแตกต่างจากชาวราศีกันเพศชาย ราศีกันเพศหญิง คู่ครองจะไม่ค่อยสู้ดีนัก เลือกแล้วเลือกอีก เลือกด้วยความพอใจแล้วก็จริง แต่ก็ยังไม่สู้ดีอยู่นั่นเอง ดังคำโบราณที่ท่านว่า เลือกนักมักได้แร่